ทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดินได้มาทำการฉีดวัคซีนเข็มที่สองให้กับ นักเรียนโรงเรียนการกุศลวัดบูรพาก็มาชมบรรยากาศกันเลยนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่นักเรียนรอ รอเพื่อที่จะ เข้าไป ในการ ยื่นเอกสารเพื่อที่จะ สอบสวนโรคสอบสวนโรคว่ามีโรคประจำอะไรต่างๆหรือเปล่า ฉีดวัคซีนวัคซีนเข็มแรกมีผลข้างเคียงอะไรไหมอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ทางเจ้าหน้าที่ก็กำลังซักถาม นักเรียน และก็ตรวจสอบเอกสารยินยอมจากผู้ปกครอง อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งในการสอบสวนโรค นักเรียนก็ยื่นเอกสารให้กับเจ้าหน้าที่ ตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมในการที่จะเข้าไปรับวัคซีน จุดนี้เป็นจุดที่ รับวัคซีนจากคณะเจ้าหน้าที่ หลังจากฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มานั่งสังเกตอาการ เวลาสามสิบนาที ก็จะได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ว่าควรปฏิบัติตัวอย่างไร สักครู่หนึ่งจะได้ฟังคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ มีอาการเป็นยังไงบ้างเนี่ย ฮะ
ปกติครับ
ปกติบ่เจ็บแขนไหม
ไม่เจ็บครับ
อันนี้เป็นยังไงบ้างคะเจ็บไหม เจ็บนิดนึงไม่รู้สึกเวียนหัวเวียนอะไรบ่อืมปกติดี มีเตียงเปลมารอแล้วสี่ห้าเตียงข้างนอก อ่าเตรียมตัวเตรียมใจไว้ พนักงานเปลพร้อมแล้ว เข็มใหญ่ใหญ่หลวงพ่อไปดูเมื่อกี้เนี่ย ใหญ่กว่าเข็มแรกเท่านิ้วก้อยนี่แหละเข็มเนี่ย เออเตรียมไว้นะ ห้ามร้องไห้นะ ไม่มีใครปลอบนะเข็มเท่านิ้วก้อยนี่แหละ เตรียมไว้เด้อ เตรียมตัวให้ดีเป็นยังไงใจเต้นแรงไหม เออเตรียมไว้เตรียมไว้ เตรียมไว้เตรียมไว้ เข็มเท่านิ้วก้อยนี่แหละเนี่ยยิ่งใครอ้วนเขายิ่งเพิ่มเข็มขึ้นไปอีกเพิ่มขนาดขึ้นไปอีก จุดนี้ก็เป็นจุดสำคัญในการ สอบถามโรคนะ ผลกระทบต่างๆหลังจากฉีดไปแล้วเข็มแรกมีเอฟเฟกต์อะไรไหมก็บอก หมอตามความเป็นจริงนะก็ขอจบ รายงานไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม